ค่ะวันนี้เราจะมาทำน้ำจิ้มแหนมเนืองนะคะมี พริกขี้หนูนะคะแล้วก็กระเทียมอันนี้แม่ขุนทองเอาไปต้มแล้วนะคะตัวนี้น้ำจิ้มสูตรนี้นะคะสามารถที่จะฟรีซไว้นะคะเป็นปีได้เลยนะคะตัวนี้เป็นสูตรโดยตรงจากต้นตำรับเลยนะคะเวลาเราจะเอาพริกกับกระเทียมมาทำแหนมเนืองนะคะเราจะต้องต้มก่อนฆ่าเชื้อทำความสะอาด นะคะเดี๋ยวแม่ขุนทองจะใส่สูตรไว้ใต้คลิปนะคะ สำหรับกระเทียมกับพริกนะคะใครไม่ชอบมากนะคะก็ลดปริมาณลงนะคะ ต้มเสร็จนะคะก็จะมีน้ำส้มสายชูนะคะมีเต้าเจี้ยว นะคะมีเกลือ มี น้ำมะขามเปียกนะคะมีน้ำตาลทรายแล้วก็มีตับหมูนะคะตับหมูเอานิดหน่อยนะคะตัวนี้จะประมาณสัก50กรัมนะคะสักประมาณ 7-8 ชิ้นอย่างนี้ก็ได้นะคะ จะมีงาขาวคั่วนะคะมีถั่วลิสงคั่ว นะคะแล้วก็มีน้ำมันสับก่อนแล้วค่อยเอามาปั่นนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูขั้นตอนของการผัดอีกทีนึงนะคะ ค่ะอันดับแรกเราจะใส่น้ำมันลงไปนะคะ นิดหน่อยนะคะ จะใส่พริกลงไปนะคะ พริกกับกระเทียมที่เรา ต้มไว้นะคะใส่ลงไปผัด ใส่ตับหมูลงไปเลยนะคะ อันนี้พายางตัวนี้จะทนความร้อนนะคะ ไม่ต้องกังวล นะคะ ใส่เต้าเจี้ยวลงไปค่ะ ใส่ทุกอย่างลงไปนะคะก่อนหลังได้หมดเลยนะคะ ใส่น้ำมะขามเปียกลงไป ใส่น้ำตาลทรายไปค่ะ ใส่เกลือนะคะ ก็น้ำส้มสายชู ผัดเครื่องให้หอมนะคะ แล้วก็ให้ตับพอสุกนะคะเดี๋ยวเราจะเอาทุกอย่างไปปั่น นะคะ เครื่องปั่น นะคะ เสร็จเราก็จะใส่ งาขาวคั่วนะคะ ตามชอบเลยนะคะ แม่จะมีถั่วลิสง นะคะ เดี๋ยวปั่นพร้อมกันนะคะ ใส่น้ำต้มสุกนะคะ น้ำร้อนใส่ไปนิดหน่อย นะคะ ค่ะ เราปั่นออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เทใส่กระทะใบเดิมนะคะ ที่เราผัด เดี๋ยวเราจะมาเคี่ยวไฟนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ปรุงแต่งรสตามที่ ท่านชอบเลยนะคะ ใครชอบรสชาติไหนก็ปรุงแต่งตามนั้นนะคะ ระหว่างที่ปั่นนะคะ ถ้าเผื่อมันหนืดเกินไปก็สามารถที่จะเติมน้ำต้มสุกได้นะคะ เราก็เคี่ยวไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆนะคะ ให้รู้สึกว่า น้ำจิ้มแหนมเนืองของเราข้นขึ้นนะคะ เราสามารถที่จะพอทำเสร็จแล้วนะคะ ปล่อยให้เย็นตัวนะคะ แล้วเราถ้ามันเหลือก็ฟรีซไว้นะคะ ถ้าใครอยากได้สูตรใหญ่ๆก็เพิ่มปริมาณเอานะคะ ก็สามารถที่จะฟรีซไว้ได้เป็นปี ตรงนี้เพราะเราทำทุกขั้นตอนก็สะอาดแล้วนะคะ อันนี้รสชาติจะจัดจ้านนิดนึงนะคะ ถ้าใครไม่ชอบเผ็ดนะคะ ก็ลดปริมาณลง เนี่ยระหว่างที่เราเคี่ยวนะคะ มันก็จะมี น้ำซอสนะคะ กระเด็นขึ้นนิดนึงนะคะ ก็ต้องคอยเบาไฟลดไฟ เคี่ยวไปเรื่อยๆ เดี๋ยวพอได้ที่แล้วเราก็สามารถที่จะจัดเสิร์ฟได้เลยนะคะ ก็ เคี่ยวน้ำจิ้มแหนมเนืองออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วเราก็โรยงา ขาวคั่วนะคะ มากน้อยตามชอบเลย เครื่องเครานะคะ ก็จะมีประกอบด้วยกระเทียมนะคะพริกขี้หนูหั่นซอยนะคะ แล้วก็มีมะม่วง นะคะ มีกล้วยดิบนะคะ ทุกอย่างนะคะ เวลาเราจะหั่นเราก็บีบน้ำมะนาวผสมกับ น้ำสะอาดเตรียมไว้นะคะ แล้วเอาพวกนี้หั่นแล้วก็แช่ลงไปจะได้ไม่ดำ ตัวแหนมเนืองแม่ขุนทองไม่ได้ใช้ตัวแหนมเนืองนะคะ จะใช้ตัวหมูยอแทนนะคะ หั่น ตามชอบอย่างนี้นะคะ ใช้ง่ายดีนะคะ ก็จะมีใบเมี่ยงเขาเรียกนะคะ เป็นแผ่นแป้งเวียดนามนะคะ ที่เขาตัดแล้วตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะคะ ตัวนี้ก็จะแพ็คหนึ่ง29 บาท นะคะ ก็สะดวกสบายนะคะ เขาตัดมาให้แล้ว เราก็แค่แช่น้ำนิดหน่อยนะคะ แล้วก็มาทานกับผักกับเครื่องเคราได้เลยค่ะ ผักชีฝรั่งนะคะ ผักชีใบเลื่อย มี โหระพานะคะ มีสะระแหน่ มีผักกาดหอม มีใบชะพูนะคะ ใบชะพู มีใบชะพลูนะคะก็จะมีพวกผักแพรวผักติ้วอะไรนะคะถ้ามี น้ำจิ้มแหนมเนืองของเราก็เรียบร้อยแล้วนะคะลองทำรับประทานดูนะคะ ไม่ยากเลยนะคะพบกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ